จังหวัดกาญจนบุรี ทหารเฉพาะกิจลาดหญ้า กองกำลังสุรสีห์ บุกสกัดแรงงานเถื่อน ยี่สิบสอง ราย สารภาพจ่ายค่าหัว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ลอบเข้าไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรีอัษฎาวุธ ปันยารชุน ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังสุรสีห์ บูรณาการกับนายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เปิดเผยว่าได้รับแจ้งจากชุดปฏิบัติการข่าวในพื้นที่ว่าจะมีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายในพื้นที่ชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีเข้ามายังพื้นที่ตอนใน จึงสั่งการให้พันเอกพันศักดิ์ เพียวพานิช ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า ในฐานะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้ากองกำลังสุรสีห์ พร้อมด้วยพันเอกปิยเนตร ภัทรศาสตรวัฒน์วงศ์ รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้า จัดกำลังพลร่วมกับพันตำรวจเอกกร สมคเน ผู้กำกับตม.จังหวัดกาญจนบุรี กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งสามสี่ ฝ่ายปกครอง อำเภอสังขละบุรี และสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี ทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจในพื้นที่ ที่ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าว ต่อมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงสามารถจับกุมกลุ่มแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายได้จำนวน สอง กลุ่ม โดยกลุ่มแรกเวลา สองนาฬิกาขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง ร่วมกันลาดตระเวนเฝ้าตรวจบริเวณหมู่ที่หนึ่งบ้านนิเทศตำบลหนองลูจังหวัดกาญจนบุรีตรวจพบกลุ่มบุคคลต่างด้าวผิดกฎหมายจำนวน สิบสี่ รายชาย เก้า รายและหญิง ห้า รายนั่งอยู่ริมน้ำชายป่าตรงข้ามรีสอร์ทแห่งหนึ่งในตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีผู้ต้องหาสารภาพว่าพวกตนกำลังรอขึ้นเรือเพื่อหลบเลี่ยงจุดตรวจทางบกของเจ้าหน้าที่เข้าไปทำงานยังจังหวัดสมุทรสาครโดยจะเสียค่าจ้างให้กับนายหน้าคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเมื่อถึงปลายทางแต่ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้เสียก่อนส่วนกลุ่มที่สองจับได้เมื่อเวลา สี่นาฬิกาขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังลาดตระเวนเฝ้าตรวจพบกลุ่มแรงงานต่างด้าวกำลังเดินเข้าอ้อมจุดตรวจร่วมน้ำเกลือหมู่แปดบ้านซองกะเรียตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเจ้าหน้าที่จึงเข้าทำการจับกุมแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายได้จำนวนแปดรายชายแปดรายทั้งหมดให้การรับสารภาพว่าเดินทางมาจาก จังหวัดพะโคประเทศเมียนมาใช้เส้นทางธรรมชาติลักลอบเข้ามายังประเทศไทยและจะไปทำงานในกรุงเทพมหานครโดยจะเสียค่าจ้างให้กับนายหน้าจำนวนคนละ หนึ่งหมื่น บาทเมื่อถึงปลายทางแต่ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้เสียก่อน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดจำนวน ยี่สิบสอง ราย ชาย สิบเจ็ด ราย หญิง ห้า ราย ส่งสภ.สังขละบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย และประสานเจ้าหน้าที่สืบสวนขยายผลจับกุมร่วมขบวนการต่อไป กีรติก้อนทองคำภาพข่าวจังหวัดกาญจนบุรี พี พี News Thailand รายงาน